วันนี้ก็จะมาแนะนำการทำภาพเคลื่อนไหวผ่านโปรแกรม ibisPaint นะคะ ก่อนอื่นให้กดที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ แล้วก็จะมีรูปบวกค่ะตรงมุมบนขวามือให้เราเลื่อนลงมาถึงตรงคำว่าภาพเคลื่อนไหวและเลือกขนาดภาพได้เลยค่ะ คือพอเราเข้ามาเราจะเห็นหน้านี้กันนะคะ ทางด้านล่างขวาเนี่ยจะเป็น layer ค่ะในการวาดภาพ ส่วนทางด้านซ้ายมือแถบซ้ายมือเนี่ยค่ะจะเป็นเครื่องมือต่างๆในการใช้นะคะวาดภาพค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะที่เป็นรูปกลมๆมีสีดำคือเป็นการเลือกหัวบรัชในการวาดภาพค่ะ ช่องสี่เหลี่ยมด้านข้างก็จะเป็นช่องแถบสีนะคะไว้เลือกสีค่ะ ต่อไปก็จะพูดถึงเครื่องมือที่ง่ายต่อการใช้ชีวิตนะคะ นั่นก็คือการคัดลอกวัตถุแล้วก็วางค่ะ ซึ่งถ้าเราต้องการให้วัตถุของภาพเฟรมแรกเนี่ยไปอยู่ที่เฟรมถัดไปโดยที่เราไม่ต้องวาดใหม่นะคะ ก็กดที่ด้านบนค่ะ ด้านบนขวามือจะมีช่องสี่เหลี่ยมเป็นรูปประนะคะ ให้กดคัดลอกค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็จะกดวางในเฟรมต่อไปค่ะ ต่อไปก็เดี๋ยวจะลองวาดภาพง่ายๆให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่างเผื่อที่จะเข้าใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะลงสีให้ดูคร่าวๆด้วยค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ